สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันครับ
มาจากปากช่องค่ะ
แล้วใครเป็นคนดู TikTok ครับ
คุณแม่ดู
คุณแม่ดูเอาแล้วลูกสาว
ทำไมใช่
ลูกสาวพามา
พามา แล้วมีบ่นอะไรไหมตอนพามา
ก็มี
มีบ่นเพราะว่าอะไรครับ
มี
ชอบดู TikTok
ชอบดู TikTok ว่าไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า
ลูกสาวบอกใช่ใช่ลูกสาวบอก TikTok อีกแล้ว
คิดว่ามีจริงไหมครับ ตอน
อืม
ไม่คิดว่ามีจริงด้วย
อืม
แล้วกลัวแม่โดนหลอกด้วย
อือหือ
เพราะว่ามีพวกทองมีอะไรมานะครับ
ใช่
เดี๋ยวคุณแม่ครับ ที่นำมาเนี่ย คือ คุณแม่เป็นคนเล่นพระเหรอ
ไม่ได้เล่นพระนะคะ
ไม่ได้เล่นพระอันนี้คือของ
ไม่ได้ ของสามีอะค่ะ
สามี
ค่ะ
สามีตอนนี้
เสีย
เสีย
เสียแล้วเสีย
แล้ว
แล้ว
นานไหมครับ
ยังไม่ปีอ่ะปี
ตุลา
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
เมื่อไม่นานนี่เองเหรอ
ใช่
16 ตุลาก็ครบปีค่ะ
โอเค โอเค งั้นผมเสียใจด้วยนะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเขาก็ได้ทิ้งมรดกไว้ให้
<laughs>
ก็จะขายตั้งแต่ตอนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่มีโอกาส
จะขายตั้งแต่ตอนอยู่ แต่ถ้าเราคิดว่าที่เราจะขายเนี่ย เราจะไปขายที่ไหน
ไม่ชัวร์ค่ะหมายถึงว่าพ่ออะค่ะจะขายตั้งแต่ตอนเขาอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วทำไมไม่ขาย หรือถูกกันห้ามไว้
ป่วยป่วยค่ะป่วยใช่ใช่
ป่วยก่อนก็เลยมรดกก็เลยมาถึงจุดเรา คุณแม่อยากได้ประมาณเท่าไหร่ครับ โดยประมาณ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ค่ะ
ที่คุยไว้เมื่อกี้ก็สักประมาณ 50,000 ก็โอเคแล้ว
ค่ะ
นะครับ 50,000 ก็โอเคแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวอันเนี้ย ที่สงสัยใช่ไหมครับ ว่าเป็นทองหรือเปล่า นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยงานลักษณะแบบนี้มีทั้งทองแล้วก็มีทั้งไม่ใช่ทองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณแม่กับน้องนะครับ ได้พิสูจน์กัน น้องสาวคิดว่าได้กี่บาทครับ
50,000
50,000 50,000 60,000 ต้องมี
ใช่ใช่
นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะแยกส่วนนะครับต่างๆนี้นะครับ เพื่อที่จะแยกก่อนว่าอันไหนทอง อันไหนไม่ใช่ทอง อันไหนที่เราสงสัย เดี๋ยวจะนำไปเอ็กซเรย์กันนะครับ แล้วก็เมื่อเอ็กซเรย์เสร็จนะครับ จะมีการกระบวนการขั้นตอนนะครับเอ็กซเรย์เสร็จเราจะมาประเมินราคาอีกทีนะครับ ว่าประเมินราคาเนี่ย ออกมาเท่าไหร่ แล้วเราจะไปถึงเป้าหมายกันเท่าไหร่นะครับ โอเคไหม
โอเค
อ่ะไปกันครับ
เล็บก็
ขออนุญาตนะครับ ผมจะแยกระหว่างโซนขึ้นมือนะครับ งานขึ้นมือนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายทางด้านขวามือของคุณแม่กับน้องนะครับ อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเห็นงานร้านทองอยู่แค่ อันเนี้ย นี่ที่คุณแม่บอกว่าเหมือนจะไม่ใช่ทองนะฮะโซนเนี้ย กรอบนี้ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามีนิกเกิลนะครับ มีสังกะสี แล้วก็มีทองอยู่นิดนึงนะครับ นิกเกิลเนี่ยขึ้นสูงมากนะครับ อยู่ที่ 67% เลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับจะเป็นเหล็กนะครับ จะเป็นเหล็กแล้วก็ชุบนิกเกิล นิกเกิลเนี่ยจะมีสีขาว เพื่อที่จะให้ชุบทองอีกทีแล้วมันเกิดผิวทองขึ้นมานะครับ บางคนเนี่ยจะมองไม่ออกเลยนะครับ ถ้ามีนิกเกิลชุบก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กเนาะ เป็นโลหะเหล็กนะครับ องค์นี้นะครับ ผมขอให้เป็นทองคำ นะครับ ผมขอให้เป็นทองคำนะครับ ผมจะเอ็กซเรย์องค์พระก่อนเลยว่าเป็นทองคำไหม ขอให้ไม่มีนิกเกิลนะครับถ้าไม่มีนิกเกิลเนี่ยมีโอกาสเป็นทองครับ โอ้โหนี่ไงครับ เป็นทองคำแท่งเลยนะ รู้สึกไงบ้าง แม่
ก็ ไม่ ไม่รู้อ่ะ
พูดไม่ออกเหรอ
มันก็ไม่รู้สิก็มัน
ผมว่า จริงๆแล้วอ่ะคุณแม่กับน้องไม่รู้หรอกว่าเป็นทองคำ นะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์ทองคำแท่งเลยนะ 96.5% นะครับเหรียญนี้ อยากเก็บไว้ไหม อยากเก็บไว้ไหมครับ
อยากเก็บไว้ไหม
อยากเก็บไหมครับ ไม่เก็บเหรอ
แล้วแต่
ไม่เก็บ
ไม่อยากเก็บของคุณพ่อไว้เหรอ
ไม่เก็บ
ไม่อยากเก็บไปเป็นอย่างอื่น
เยอะมาก
มันเยอะแล้วอ๋อก็คือบางส่วนเราก็เก็บไว้อยู่ ที่เรามีโอเคเข้าใจตรงกันครับ ดูกระบวนการของการเอ็กซเรย์แล้วนะครับผมจะประเมินราคาให้นะครับคุณแม่ครับที่สงสัยมานะครับเราได้ถูกคัดออกแล้วอันไหนใช่ทองหรือไม่ใช่ทองนะครับอันนี้คือไม่ใช่ทองอันนี้คือไม่ใช่ทองทั้งกล่องเลย นะครับ คุณแม่เก็บก่อน ส่วนที่เป็นทองนะครับที่เซอร์ไพรส์หน่อยในรายการนี้ก็คือ เหรียญนะครับร5นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นทอง 96.5% เลยนะครับเหรียญสวยมากนะครับทอง 96.5% นี้นะครับเรานะครับรับซื้อแต่เราจะไม่หลอมนะครับที่นี่จะไม่หลอมพระเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะตกลงราคากันนะครับว่าผมจะซื้อเท่าไหร่คุณแม่พอใจค่อยขายนะครับ คุณแม่ใจชื้นขึ้นมาไหมต้องเกิน 50,000 แล้วนะตอนนี้ เกินแน่ๆนะครับ
อือหือ
มีโอกาสไปถึงหลักแสนเลยนะตอนนี้
จริงป่ะ
จริง
ลูกสาวบอกว่าถ้า200,000ได้ขอครึ่งนึง
อะไรนะครับ
ซื้อตั๋วเครื่องบิน
ซื้อตั๋วเครื่องบินไปที่ไหน
ไปเวียดนาม
จะไปเวียดนามคนไปเที่ยวเวียดนามกันเยอะนะช่วงนี้นะคนประเมินออกมาแล้วนะครับตอนนี้ผมได้แค่นี้ นะครับ
สุดมากตอนนี้
ประเมินไว้นะครับก่อนที่คุณแม่จะตัดสินใจว่าจะให้เราหลอมกรอบหรือเปล่านะครับอยู่ที่ 81,300 บาทนะครับราคานี้หนูว่าไงลูก ได้ไหม
แล้วแต่
แล้วแต่คุณแม่คุณแม่ก็ได้นะ
ก็แล้วแต่เลย ใช่เพราะว่าไม่ได้หวังอะไรเลย
ได้
ไม่ได้หวังอะไร
ใช่ใช่
แต่ก็ที่เราหวังมาขั้นแรกคือความไม่รู้อย่างเดียว
ใช่ไม่รู้อยาก
ว่าเอามาแล้วจะได้เท่าไหร่
ใช่
นะครับ
อยากมาดูเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อยากมาดูเฉยๆแล้วมาเห็นผมตัวจริงแล้วทีมงานเป็นไงบ้าง
ใช่ ลูกสาวบอกว่าหลอก
คุณพี่หล่อ
หลอกกว่าแน่
ในคลิป
หลอกกว่าใน <laughs> ไปดูในคลิปเหรอได้ยินในเสียงโอเคไม่เป็นไรงั้นเราลุยกันเลยนะครับ ขอให้เกินนะขอให้ถึงแสน ภาวนาให้ถึงแสนนะครับ คุณแม่ครับ ตอนแกะเนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์กลับนะใช่ไหมครับ ก็คืออันเนี้ยเหรียญนี้นะครับ เป็นงานหุ้มนะครับ แบบนี้ครับ
อืม
นะครับข้างในเป็นเนื้อทองแดงแต่ข้างนอกเป็นทอง
อืม อืม
96.5 นะครับ นี่คือแผ่นทองครับ เครื่องเรานะครับจะสามารถยิงได้แค่20ไมครอนนะครับอันนี้คือมีความหนาอยู่แต่ว่าด้วยน้ำหนักผมว่าไม่หนักมากเพราะฉะนั้นการที่ประเมินไว้อยู่ที่ 80,000 บาท ผมว่าน่าจะ ฟาวแล้วล่ะ อาจจะน้อยกว่านะครับแต่ขอให้น้อยกว่าไม่มากนะครับ น้องสาวเฟลไหมเสียใจไหมไม่เสียใจนะที่นี่ได้ความรู้เนาะถือว่าได้ความรู้นะครับแล้วคุณแม่เห็นเมื่อกี้บอกว่าแม่แกะเร็วมาก
อืม
การสร้างกับการทำลายมันคนละ feel กันเลยนะครับ <laughs> อ่ะเรามาชั่งน้ำหนักก่อนหลอมกันนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ผมจะแยกโซนให้นะครับระหว่างโซนเปอร์เซ็นต์สูงจะอยู่ด้านนี้นะครับโซนเปอร์เซ็นต์ต่ำจะอยู่ด้านนี้นะครับ
อือฮึ
เพชรเราคืนให้ทั้งหมดเราแกะให้อย่างดีนะครับแล้วก็พระเราคืนให้ทั้งหมดนะครับพระองค์นี้ผมบอกกับคุณแม่ไว้ก่อนกับน้องไว้ก่อนว่าเป็นพระที่มีมูลค่านะครับนี่คือหลวงพ่อโสธรนะครับกรมตำรวจ80 ปีนะครับเล่นหากันอยู่ที่ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับอย่าขายต่ำกว่านี้นะครับ
อืม
เก็บไว้นะ
อืม
โอเคนะครับผมบอกแล้ว
เหรอ
ชุบ ว้าวน้ำหนักดีครับ ก่อนหลอมครับ ตัวกรอบพระนะครับอยู่ที่ 39.17 กรัม แหวนนะครับ ชุบ ออกมา
กระเด้งออก
17 กระเด็น ดีนะยังเห็นนะ โอเค 17.41 กรัมนะครับ ของละลายเร็วมากนะครับ หัวเราะกันเกิดอะไรขึ้นครับ
ลูกสาวบอกว่าถ้าสมมติว่าเกิดเปลี่ยนใจเออไม่เอา
ถ้าสมมติว่าเกิดเปลี่ยนใจตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ นะครับ ผมต้องไปล้างจานให้แล้วครับตอนนี้ชดใช้ เรียบร้อยครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างหลังจากดูหลอม
จับดูสิ
จับได้ครับ
อยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าร้อนหรือไม่ร้อน
กลัวร้อนเหรอ จับได้ครับจับได้
จับดูสิหนักไหม
จับเลยครับ
ก็หนักอยู่
คุณแม่จับเลยครับ
มันก็หนักอยู่นะ
หนักไหมครับ
หนักอยู่ค่ะ
คิดว่าจะได้ถึง 80,000 ไหมเหรียญฟาวไปนะถ้าเหรียญไม่ฟาวนี่ผมว่าน่าจะมีโอกาสไปได้สูงเลยแต่เหรียญกลายเป็นทองแดงนะครับหุ้มทองคำ
ตอนนี้บัตรเท่าไหร่คะหมื่นสี่
ตอนนี้บาท 40,000 กว่านะครับ
สี่
40,000 นิดๆแต่ว่าอย่าลืมว่าทองของเราเนี่ย ไม่ใช่ทองคำแท่ง 96.5 ทองของเราเป็นทองกรอบเลี่ยมพระนะครับที่มีสิ่งเจือปนด้วย
โอเคค่ะ
เงินนะครับแล้วก็ทองแดงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีแต่ยิ่งสูงเราก็จะได้เงินกลับคืนไปได้เยอะนะครับ ทองคำนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ แท่งแรกนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ 84% นะครับ 20.22K นะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีมากๆ ก้อนนี้ครับ ออกมาแล้วครับ โอ้โห เปอร์เซ็นต์สูงทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือว่าเป็น กรอบพระนะครับ แสดงว่าคุณพ่อนี่ทำไว้ได้ดีมากนะครับ แบบนี้เลยครับ 82% นะครับ น้ำหนักก่อนหลอมนะครับ ก้อนแรกนะครับ 39.17 กรัมนะครับ ดูว่าเหลือเท่าไหร่ครับ 39.02 นะครับ แทบจะไม่หายเลยนะครับ หายด้วยกระบวนการลุกไหม้ของเทียนแล้วก็สิ่งสกปรกเท่านั้นนะครับ
ได้
พร้อมแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ก็ถือว่า
ก่อนที่ผมจะคิดเงินนะครับ ผมจะนำมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างทองที่มีเปอร์เซ็นต์เต็ม
ต้องคุยเป็นดอกเบี้ยไว้ เกือบปีแล้ว
นะครับก็คือ 96.5 หรือ 99.99% เนี่ยค่อนข้างจะมีความสะอาดนะครับ
ไม่รู้ รู้ว่าไม่น่าจะได้ทองแล้ว
แล้วก็โดนไฟแล้วไม่ดำ แต่ก้อนนี้นะครับที่เหลืองเนี่ย
ทำเขาจะเอามาจำเรา
เพราะว่า เราเอาจุ่มกรดนะครับ เวลาเราเป่านะครับ ถ้าปล่อยไว้จริงๆเนี่ย ถ้าปล่อยให้เย็นโดยไม่จุ่มกรดเนี่ย จะเป็นสีดำนะก้อนนี้นะครับ เพราะว่ามีเงินแล้วก็ทองแดงผสมเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราถึงได้คิดตามเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ
เขาตามเราเขา
ออกมาแล้ว
ร้านทอง
งงไหมที่พี่อธิบาย
พี่มองว่าไอ้ของที่เขาเอามาจำเราอ่ะน่าจะไปแห่ร้านทองแล้ว
ไม่งงเนาะ คุณแม่อยากได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถึงเอามาจำเราอ่ะ
ตอนนี้ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ ไม่เหมือนในคลิปที่มาเลย ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอครับคุณแม่ เท่าไหร่เท่านั้นเลย ไม่ได้วางแผนเลย
ใช่ใช่
มาแล้วครับ
เป็นแสนเลยเหรอ
เป็นแสนเลยเหรอ
<laughs>
งงไหม
งง
130นี่คือรวมสองวง
งงใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
แล้วใช่ป่ะ
ทำไม
ถ้าสองวงเนี้ย
ทำไม
ก็ด้วยเปอร์เซ็นต์เราสูงนะครับ
แล้วถ้าสมมติว่า สองวงเนี้ยถ้าตีเล่นๆนะ
แล้วก็น้ำหนักเราก็ออกมาตามน้ำหนักตามเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าตีเล่นๆสองวงเนี้ย
ได้ 117,374 บาทครับ
เท่าไหร่
เอาตรงตอนมาพูดกับลูกสาวบอกว่ามันจะถึง30,000หรือเปล่า
มันจะถึง 30,000 เลย
ใช่
หรือเปล่า
หนูบอกไม่ถึงหรอก
หนูบอกไม่ถึง 30,000 เหรอ
เพราะว่าทองแบบมันบางๆ
อื
หมายถึงกรอบบ
ม
ใช่
าง
ก็คุยกับลูกสาวตอนมาบอกว่าโอ๊ยเนี่ยไปเขาจะด่าเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมันจะถึง
อืม
ถ้ามันได้มีเอียเงินเอาไป
30,000 หรือเปล่าลูก
ๆอืม
เหรอ
ให้น้องเข้มไง
ก็คุยกันมาบนรถ
ประมาณนั้นเลยเหรอ
ซื้อให้มันผ่อนเป็นเดือน
ผลที่ออกมาคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
แต่ว่า
ก็
เกินคาด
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 มัน
แปะ
ลองดูว่า
พูดพร้อมกันเลยนะ
มัน
แล้ว ฝากเพื่อนๆยังไงดีครับ กับร้านนะโมบ้านช่างทอง ทุกกระบวนการที่ได้ดูคุณแม่รู้สึกยังไงครับ
ก็
โปร่งใส
โปร่งใส
ชัดเจน
บริการดีค่ะ
อือฮึ
แล้วก็
ชัดเจนโปร่งใส
พี่เจ้าของหล่อมาก
ให้ความรู้ให้ความรู้ดีมากให้ความรู้ดีมากใช่ใช่ใช่
<laughs> ให้ความรู้ ได้ความรู้ทุกอย่างเลยเนาะ
เออ
ให้ความรู้ดีมาก
ตอนแรกคิดว่าจะโดนหลอกแล้วเพราะว่าแบบเห็นใน TikTok แบบหนูยังพูดอยู่เลยว่าแบบโอ้ยอย่าไปเชื่ออะไรมาก
ลูกสาวบอกว่าโอ๊ยอย่าไปเลย TikTok อีกแล้ว
นี่ก็อยากมาพูดหลายอาทิตย์แล้วหนูก็เลยอาทิตย์นี้มา
อืม <laughs>
เพราะเขาหยุดไงเขา
สลับเลย
เหรอ
หยุดเสาร์อาทิตย์ไง
ก็เลยพามา
อืม ก็เลยพามา
ก็เลยพา
โอเคครับ วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะยิ้มกลับไปเหมือนคลิปที่เราเคยดูหลาย
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ๆ คลิป
อือหือ
นะครับไม่เฟกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ตัวพระ
ไม่
ไม่
นะ
ไม่เรียวเลย
นะครับ
ใช่เหรอไม่ทองเหรอ
เรียวเรียวเรียวมากสุดยอด
สุดยอดเลย ยังไงผมก็ขอบคุณนะครับ
ใช่
คุณแม่แล้วก็น้องสาวคนสวย
เออ
หรอ
ที่นะครับ ให้เราได้ถ่ายทำ
ไม่แล้วมันเป็น
อ่า
นะครับ แล้วก็
คืองงว่าถ้ามันเป็นทองอ่ะแล้วเขาจะมา
ยอดนี้นะครับ สักครู่ผมจ่ายเงินครับ
คือตอนแรก
เจ้าของน่ารักอัธยาศัย
คือตอนแรก
คร
ดีมาก
ับสวัสดีครับ
อ่ะไอ้ชุดเนี้ย
สวัสดีค่ะ
จริงๆเราจะไม่รับไม่